Any luck, I believe I'm self-made, yeah.
เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม League of Legends WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมผมก็จะมารีวิวในตัวของแชมเปี้ยนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับนั่นก็คือตัวละครอย่าง Vladimir นั่นเองนะครับผม
Rivers will run red.
ก็ Vladimir เนี่ยเป็น mage กึ่ง fighter นะครับผมในเป็น mage late game ที่จัดได้ว่ามี damage ที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ตายยากมากๆนะจุดเด่นของ mage ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการดูดเลือดนะครับที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆ แล้วก็ มี skill ที่สามารถสร้างความเสียหายแบบเป็นความเสียหายความเสียหายหมู่ได้ค่อนข้างที่จะดีเลย เป็นหนึ่งตัวละครในช่วง late game ที่จัดได้ว่าโคตรเก่งแล้วก็สามารถแบกทีมได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะไปแนะนำ skill ให้แบบคร่าวๆนะครับผมว่าตัวละครของ Vladimir นั้นมี skill อะไรบ้างทำงานยังไง แล้วเดี๋ยวก็จะมีคลิป gameplay ให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมก็ก่อนที่เข้าไปดูคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำ skill ของ Vladimir ให้แบบคร่าวๆกันก่อนนะครับผมก็จะมาเริ่มกับ skill ติดตัวของ Vladimir ก่อนเลยนะครับผม skill ติดตัวของ Vladimir นะครับผมเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตของ Vladimir นะครับผมจะทำการเพิ่มพลังเวทให้กับตัวของ Vladimir นะครับผมและในขณะเดียวกันนะครับผมเปอร์เซ็นต์พลังเวทของ Vladimir นะครับผมจะทำการเพิ่มพลังชีวิตโบนัสพลังชีวิตให้กับตัวของ Vladimir ด้วยนะครับผมก็ skill ติดตัวของ Vladimir เนี่ยจะเห็นผลมากๆในช่วงของท้ายเกมนะครับผมประมาณกลางเกมถึงท้ายเกมเนาะยิ่งถ้าเราออกของพวกที่มีแบบว่าพลังเวทเยอะนะครับผมก็จะทำการเพิ่มพลังชีวิตให้กับตัว Vladimir ด้วยและถ้าเกิดเราออกเป็นของพวกแบบที่มีเลือดเยอะมันก็จะทำการเพิ่มพลังเวทให้กับตัวของ Vladimir ด้วยประมาณนี้นะครับ ก็นี่จะเป็น skill ติดตัวของ Vladimir เนาะ skill ที่หนึ่งของ Vladimir นะครับผมก็จะทำการเลือกเป้าหมายหนึ่งเป้าหมายแบบนี้ทำการสร้างความเสียหายใส่ศัตรูแล้วทำการขโมยพลังชีวิตเข้ามาแบบนี้นะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับผมให้เพื่อนๆสังเกตดูที่ต่อหลอดนะครับผมข้างล่างนะที่แบบเป็นสีแดงนะครับมันค่อยๆลดลงนะครับผม ทุกๆ ครั้งที่คุณใช้ skill หนึ่งนะครับผมจะทำการเพิ่มเกจสีขาวตรงนี้ให้ตัวของ Vladimir นะครับผม พอขึ้นมาจนถึงขีดหนึ่งนะการใช้ skill หนึ่งครั้งก็จะขึ้นมาครึ่งหนึ่งอ่าพูดแบบนี้ แต่พอเราใช้อีกครั้งหนึ่งปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็นหลอดเหลือง แล้วก็เป็นหลอดแดงนะครับผม ไอ้หลอดแดงนี้จะทำการเพิ่มความเสียหายของ skill หนึ่งให้รุนแรงยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็จะดูดเลือดแรงขึ้นด้วยนะก็จะประมาณนี้สำหรับ skill ที่หนึ่งของ Vladimir เนาะ โอเค skill ที่สองของ Vladimir นะครับผมเมื่อกดใช้ Vladimir ทำการจมตัวเองลงไปในบ่อดินแบบนี้นะครับผมเป็นบ่อเลือดเนาะ ก็การที่เข้าไปอยู่ในบ่อนั้นก็จะทำให้ตัวของ Vladimir นั้นอ่ะอ่าไม่ถูกตกเป็นเป้าหมายไม่สามารถถูกโจมตีได้นะแต่ว่าจะเสียเลือดนะครับในการมุดลงไปแบบนี้อ่าเห็นไหมเสียเลือดลงเยอะนะครับผม แต่ก็จะได้มากับว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเข้าไปอยู่เรามุดลงไปแล้วอยู่ใต้เท้าของแชมเปี้ยนนะครับก็จะทำการสร้างความเสียหายใส่ศัตรูแล้วก็ slow นะครับผมแล้วก็น่าจะดูดเลือดด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อ๋อไม่ดูดนะครับผมโอเคในเวอร์ชันของ Wild Rift ไม่ดูดเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับสกิลที่สามของ Vladimir นะครับผมเมื่อกดใช้งานนะจะทำการชาร์จเป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับผมพอกดชาร์จปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้เสียเลือดตัวเองเรื่อยๆนะครับแต่พอถึงระยะเวลาที่กำหนดก็จะทำการระเบิด ระเบิดเลือดตัวเองนะครับผมนี่แบบนี้สร้างความเสียหายเป็นวงกลมแบบนี้นะศัตรูที่อยู่ในระยะก็จะโดน damage ทั้งหมด ซึ่งสกิลเนี้ยถ้าเกิดเรากดยิ่งกดชาร์จได้นานแค่ไหนมันก็จะยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นนะถ้าเกิดเราปล่อยเลยมันก็จะเบานะครับผมแต่ถ้าเกิดเราชาร์จจนสุดอ่ะ มันก็จะแรงแบบนี้แต่ก็จะแลกมากับว่าระหว่างในระหว่างตอนที่เราชาร์จจะเสียพลังชีวิตเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับสกิลของ Vladimir นะครับสกิล ultimate ของ Vladimir นะครับผมเมื่อกดใช้งานนะจะทำการสร้างเนี่ยพื้นที่แพร่เชื้อแบบนี้นะเป็นเวลาสี่วินาทีนะครับผม ก็ศัตรูที่ติดความสามารถนี้นะครับก็จะโดนความเสียหายนะเมื่อผ่านไปเวลาสี่วิแล้วก็จะทำให้ตัวของ Vladimir นั้นสร้างความเสียหายใส่ศัตรูที่ติดความสามารถของ ulti ได้แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม แบบนี้แล้วพอเวลาเวลาเวลาที่กำหนดหมดนะครับก็จะทำการระเบิดนะครับผมอ่าเชื้ออันนั้นแล้วก็ทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวของ Vladimir นะครับผมเดี๋ยวผมจะ เห็นไหมมันจะมีเหมือนเป็นหลอดเลือดเขียวๆลางๆนะพอระเบิดเสร็จปุ๊บมันก็จะฟื้นคืนเลือดให้แบบนี้ นี่ก็จะเป็นสกิล ultimate ของ Vladimir นะก็จะเป็นสกิลที่สามารถสร้างความเสียหายใส่ศัตรูแบบว่าเป็นหมู่ได้นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ
Please let it all out.
อืม นี่สมมติว่าเราใช้สกิลที่แบบว่าสร้างความเสียหายด้วยเลือดแบบเนี้ยเยอะมากขึ้นเท่าไหร่นะก็จะ มันจะเสียเลือดเรื่อยๆใช่ไหมสำหรับตัวของ Vladimir แล้วถ้าสมมติว่าเรากด ultimate ใส่ศัตรูในกลาง teamfight ได้หลายๆตัวแบบเนี้ย มันก็ทำให้ Vladimir ฟื้นเลือดได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับสกิลของ Vladimir นะครับ เอาเลยครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในหน้า gameplay กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาเล่นในตัวของ Vladimir ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ ก็เป็น Vladimir ในตำแหน่งของ เอ พี ซี เนาะก็คือต้องต้องบอกก่อนนะคือผมอะอัดมาหลายเทปแล้วตั้งแต่บอกว่าแนะนำสกิลอะไรเสร็จแล้วก็จะมาเล่น gameplay ใช่ปะแล้วคือผมก็โดนโยนบ้างแล้วก็ไม่ได้ตำแหน่งตามที่ต้องการบ้างนะโอ้โหคือแบบว่าเลนระเบิดมากตอนนี้แล้วก็เนี่ยตาสุดท้ายแล้วถ้าเกิด อันเนี้ยมาตาเนี้ยก็กดอีกรอบหนึ่งแบตจะหมดละ แล้วก็ได้ตำแหน่ง carry ผมก็เลยเออเอา Vladimir มาเล่น carry แม่งเลย ก็เดี๋ยวมาดูนะครับผมก็จะมารีวิวตัวของ Vladimir ให้ได้ชมกันนะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตำแหน่งของมันก็ตามนะ แต่คิดว่าตัวมันน่าจะเล่นในตำแหน่งของ เอ พี ซี ได้อยู่นะครับ
The clock thickens.
ก็เจอเป็นคู่ซาย่ากับราคาเนาะ
I'm a universal recipient.
อืมกระชวกกระชวก
I'm
สู้ได้นะครับผมว่าเล่นได้อยู่ ก็หมด พี วี พี เนาะไม่ได้อะไรมากมายแค่มารีวิวตัวละครนะเพราะว่าถ้าเกิดผมมัวแต่รอได้ตำแหน่งตามที่ต้องการนะคือผมไม่ได้เล่นแน่เพื่อนๆ
I love a pint.
อืม กระชากซะ
Wonderful.
First blood. Enemy slain.
ก็ skill สามเนี่ยพยายามถ้าเกิดแบบว่ามันไม่ได้อยู่ในระยะที่แบบกดไม่ได้เราก็กดระเบิดทิ้งไปเลยนะเพราะมันจะเสียเลือดเรื่อยๆนะครับ
Decision.
แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในระยะที่แบบว่าทำ damage ได้เยอะๆก็กดค้างไปเลยก็ได้อืม
You have slain an enemy.
มา
Enemy slain.
Wonderful.
นี่ไงโอ้โดน exhaust นี่อะไรครับเมื่อกี้ combo ผิดด้วย
I love a warrior with
เราใส่ skill ไปหมดแล้วแล้วเราเพิ่งกด ulti
stale moment.
จริงๆมันไม่ใช่นะไม่ควรทำแบบนั้น
Ally slain.
ดูดดูด แล้วก็เทียร์คีไปฮะโอ้ตอนนี้คือทีมเราค่อนข้างดุนะโอ
Rampage.
Trick.
เคฝั่งตรงข้ามยังไม่ออกตัดเลือดเนาะแต่ว่าออกตัดเลือดมาก็ทำอะไรไม่ค่อยได้หรอก Vladimir มันมันดูดเลือดแรงนะเก่งจริงนะ
Breathing exercise.
เออไม่แน่ตายซะ
You have slain an enemy.
กระชวกกระชวกซะมามาสิ
I'd love a pint.
ลงไปพวก เออแตกซะ
You are on a killing spree. Top turret is under attack.
ช่วยก่อนช่วยช่วยช่วยตอนนี้เราเลือกเปิด Repel นะมา
Please let it all.
กระชวกซะโอ้โหอย่างแรงครับ
Hmm. Something.
คาสดินมา
Ally slain.
เฮ้ยแฝงออกมาครับโดนเอ็กซอร์จังหวะนี้เฮ้ยโอ้โหโดนรูทขาก่อนเสียดาย
Slain.
จัด
Turret is under attack. First turret destroyed.
อ้าวแล้วนีล่าเราไม่ได้เอาลีฟเหรออ้าว
Dominate.
เราบอกนะรอดหมด โอเคดูทรงน่าจะรอดหมด
Attack the dragon. Your team has slain the dragon.
โอเคได้มังกรนะครับ
I'm a university recipient.
ฟาร์มไปฮะ นี่กระชากเลือดออกมา เอาเลือดชั่วของเจ้าออกมาซะ อืม เอาเลย ไม่กลัวเว้ย
Your team has slain the Rift Herald.
คือแบบเขาไม่ได้มาตีเราตลอดอะเราดูดเลือดคีปไปได้เรื่อยๆนะด้วยความที่ว่าตัวมันไม่ได้ใช้มานา ไง ตัวรุดขาแน่นอนครับช็อตนี้ ยังไงครับ ขอกระชากเลือดหน่อย ยังรอดอยู่ครับ แน่
Enemy turret destroyed.
My cup is half empty.
โอเค แหมเขาพยายามจะมาลุมเราเนาะ
Can't
นี่อ่ะแตกไปแพรรี่เจ้าแตกไปแล้ว
Slain an enemy. Ally slain.
ใบอะไรวะใครใบเรา นี่ไงแตกไป
Slain an enemy.
มา จะชวกมาเอาเลือดซ่วงเจ้ามา ขอชวกหน่อยมา
You are on a killing spree.
สวยนะแบบนี้ได้ป้อมแล้วล่ะ
Enemy turret destroyed.
อืม โดน skill รัวมากเลยนะ ขนาดแบบว่าได้ของชิ้นเดียวคือแบบแรงมาก
Godlike.
My cup is half empty.
Double kill. Legendary.
ไปแล้ว แหละแตก
Slain. Shut down.
โดน shutdown เลยฮะไม่ไหวโดนตัดเลือดทิวไม่ขึ้นฮะ
Please let it all.
Nope. โอ้ยจมจมดีนะกดพุทธัน เฮ้ย
Legendary.
แตกแพ้
Ally slain.
มา
Enemy slain.
โอเคไม่เป็นไร อ้าวหวัดดี หวัดดีหวัดดี โอ้ยกระชวกซะ
Have slain an enemy. Ally slain. Shut down.
Annie ตาย
Attack the dragon.
ได้เพื่อนเปิดมังกรนะครับ
A vital decision.
น่าหาจังหวะแบบเล่น teamfight กลาง ulti สวยๆให้ได้หลายตัว มันจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่ากลัวมากนะ Vladimir เนี่ย
Your team has slain the dragon.
Run.
แตกซะ
Slain an enemy. Top turret is under attack. Ally slain.
แหวะโดนป้อมตี
Enemy turret destroyed.
โอ้โหแบบเมื่อกี้นัวแบบนัวจัด
Enemy slain. Enemy slain. Turret lost.
ได้ไหมโอ้โหได้ไหมโอ้โห แฟดไม้โดนฟาด ยังไงครับโอ้โหป้อม ยิงช็อตนี้
Double kill.
Vladimir ฝั่งตรงข้ามเกิดแล้วหรือเปล่าออกเป็นบิวไหนเนี่ย
Enemy slain.
หน้ากากเผา
Enemy killing spree.
โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นคอสมิกไดนะตานี้ อือฮึแตกไป
Have slain an enemy. Enemy slain.
คือแบบว่าเราเล่นบิวฟูเว่แบบแรงมาก
Enemy rampage.
Care to make a donation?
Enemy slain.
แล้วช็อตนี้คือทีมต้องการเราหรือเปล่าหรือไม่ต้องแล้ว โอเคไม่ต้องเราดันไปเลยแล้วกัน
Double kill. Enemy slain. Shut down. Killing spree.
ดันบ้านครับดันบ้านดันบ้าน
Enemy turret destroyed.
A vital decision.
ได้สองทางเลยครับเพราะดันเข้าสองเลนเนาะ
Enemy turret destroyed.
จบเลยหรือเปล่าจบไม่ได้ ครับช็อตนี้
Enemy turret destroyed.
กระชวกซะ
Killing spree. You have slain an enemy.
นี่แน่ เพลงจบไม่ได้ครับกลับก่อนกลับก่อน ให้เราได้เล่นก่อนให้เราได้เล่นก่อนโอ้โหกว่าจะได้คลิปขอเล่นสักนิดนึงได้ไหม ทีมพยายามจะเล่นหรือเปล่าโอ้โหแต่ว่าเปิดผ้าจังหวะนี้เราก็มาใส่ skill ใส่ราคาหมดเลย ช็อตนี้ยังไงครับผม Vladimir เข้ามา แต่ว่า Vladimir เราก็มาครับ
Ally slain.
Shut down.
เนี่ยเข้ามาขวาง
Rampage.
ขวางเอาไว้ครับ แล้วก็ชุดกดตัวทองช็อตนี้ยังไงขึ้นมา
You are on a killing spree.
ดูดเลือด
Enemy slain.
ไงยังไงครับยังไงครับ กระชั่วซะ
Double kill. Enemy slain.
โอเคมันจะชนะแล้วหรือเปล่า ไม่ไง แล้วกูแตกครับผมโอ้โหไม่มีใครแทงป้อมให้
Rampage. You have been slain. Shut down.
โอเคแต่ว่าเกมน่าจะจบแล้วครับสำหรับไฟนี้ หรือเปล่าอ้าวทีมไม่จบเพราะคลิปหมด ว้าวเหมือนว่าเรายังจะได้เล่นต่ออยู่อีกนิดหน่อยนะครับ เรียกว่ามันจะมีบางบางจังหวะที่ผมก็ยังเล่นพลาดอยู่เนาะคือแบบว่าชอบกด skill สองก่อน skill สาม ต้องพยายามฝึกให้ ชินนะครับ
Your team has slain Baron Nashor. Attack the Elder Dragon.
ไป เฮ้ยแฟดเลยเหรอ
Your team has slain the Elder Dragon.
โอเคเราได้ครับ
You have slain an enemy.
สวยครับ ผม
Double kill. Enemy slain. You have slain an enemy. Ally slain.
ช็อตนี้ยังไงฮะ
Wonderful.
ไปไหนละ อันแน่อันแน่ ไล่ไปเพื่อเราไปจบบ้านละเราอยากให้เขากลับครับ สวยครับผม โอเคในที่สุดก็ได้คลิป gameplay Vladimir สักทีนะ
Care to make a donation?
โอเคเอ็ม วี พี นี้ครับสำหรับด้านนี้ ก็ภาพรวมคร่าวๆนะครับผมสำหรับตัวละครของ Vladimir เนาะก็เป็นตัวละครที่จัดได้ว่าเก่งนะครับผม damage แรงแล้วก็ cooldown ค่อนข้างรัวนะครับผม คิดว่าน่าจะโดน nerf นะครับผมสำหรับตัวละคร Vladimir ที่เข้ามาใหม่นี้ก็สำหรับตอนนี้ถ้าเกิดใครที่เป็น main Vladimir อยู่หรือกับเล่นช่ำแล้วและมีพื้นฐานจาก พี ซี มาก่อนก็แนะนำว่า ถ้ามีโอกาสได้เล่นใน rank ก็แนะนำให้เล่นนะครับตัวไต่ rank ชั้นดีเลย ตัดเลือดจะเห็นได้ว่าตัดเลือดนี่เอาไม่ค่อยลงเลยเนาะแม้แต่ว่าทีมจะออกตัดเลือดมาแล้วก็ยังตัวของ Vladimir เองก็ยังดูดเลือดได้แรงอยู่ คิดว่าน่าจะโดน nerf เร็วๆนี้แหละครับผมสำหรับตัวของ Vladimir เนาะ ก็เป็นตัวที่เก่งครับผมเป็นตัวใหม่ที่เข้ามาแล้วเก่งนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อเป็นนั้นเพื่อนๆก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ